โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับ โอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาททันทีในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ สำหรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้าย แปด เก้า นะครับ แปด และ เก้า นะครับ จะได้รับทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนั่นเองนะครับ ตอนนี้โครงการนะครับเงินดิจิทัลดิจิทัลนะครับ เปลี่ยนเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคุณสมบัติจะให้คนสองกลุ่มก่อนก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านรายนะครับ และกลุ่มผู้พิการนะครับ สองจุดหนึ่งห้า ล้านรายนั่นเองนะครับ ซึ่งจะสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนครั้งเดียวนะครับ โดยสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามใจคุณ คราวนี้นะครับ ในการโอนบัตรนะครับ ในการโอนเนี่ยจะมีการโอนทั้งหมด สี่ วันด้วยกันนะครับ โดยใช้ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขสุดท้ายนะครับ ที่ผมวงไว้ตรงเนี้ยแดงๆเนี่ย เป็นตัวชี้ว่าจะได้รับเงินนะครับ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ วันไหนนั่นเองนะครับ ซึ่ง การที่จะได้นะครับ สี่ วันได้แก่ ยี่สิบห้า กันยายนนะ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้ายศูนย์จะได้ ยี่สิบห้า กันยายน ยี่สิบหก กันยายน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะได้รับวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เลขบัตรเลขท้าย สิบสาม หลัก สี่ ห้า หก เจ็ด จะได้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด และสุดท้ายนะครับ ผู้มีนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้าย สิบสาม หลัก แปด เก้า จะได้ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ได้รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การจะได้รับนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่เรามีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วเราจะได้รับอย่างเดียวนะ เราต้องทำการผูกพร้อมเพย์นะครับ โดยผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็บัญชีเงินฝากนะครับ มีบัญชีเงินฝากบัญชีไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบัญชีของรัฐนะครับ เป็นบัญชีของไทยธนาคารพาณิชย์ หลายหลายแห่งได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก นะครับ แค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่ ใช้บัญชีเดิมนะครับ ที่คุณเอาไว้รับเงินเดือน คุณเอาไว้ใช้จ่ายนั่นแหละ บัญชีนั้นแหละ ใช้บัญชีนั้นก็ได้นะครับ และ รอนะ รอเลย ยี่สิบห้า เป็นต้นไปจะมีการเริ่มโอนเงิน คราวนี้ในกรณีที่ท่านใดผูกไม่สำเร็จนะครับ หรือยังไม่มีเวลาผูก แล้วผูกไม่ทันวันที่ สามสิบ กันภายใน สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ สำหรับ สำหรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขท้าย แปดเก้า นะครับ ไม่เป็นไรรัฐยังมีโอกาสให้แก้ตัวจำนวนสามครั้งด้วยกันโดยจะโอนนะครับครั้งที่หนึ่งภายในยี่สิบสองตุลาคมหกเจ็ดนะครับไม่จำกัด ว่าใครนะใครตกหล่นก็จะโอนวันนั้นน่ะนะครับถ้าโอนไม่ผ่านอีก จะโอนวันครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด โอนไม่ผ่านอีกจะโอนวันที่สามนะครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นครั้งที่สามมีทั้งหมดแก้ตัวสามครั้งเพราะนั้นภายในปีนี้ต้องผูกให้สำเร็จนะครับจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ฉะนั้น นะครับถ้า คุณมองแล้วนะว่า เรายังไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับไปดำเนินการผูกผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือผูกผ่านแอปพลิเคชันธนาคารที่ท่านมีมันก็มีวิธีการผูกอยู่ง่ายๆด้วยตัวคุณเองไม่จำเป็นต้องไปสาขาก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีบัญชีจริงๆก็ไปสาขานะครับเพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านนะครับไปดำเนินเรื่องผูกพร้อมเพย์ที่สาขาธนาคารแต่ละแห่งซึ่งมีคนใช้บริการจำนวนมากเลยนะครับและบางครั้งนะครับบางคนเนี่ยเขามีบัญชีอยู่แล้วแล้วก็ มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วซึ่งสามารถผูกได้เองนะไม่ต้องไปล้นนะไม่ต้องไป เอ่อออกันในธนาคารแต่ละแห่งมันจะทำให้เสียเวลากับ เจ้าหน้าที่นะครับเขาจะได้ดำเนินการนะครับทำธุรกรรมให้ท่านอื่น นะครับก่อนนะที่โดยด่วนนะนะครับเพราะฉะนั้นใครผูกได้ผูกเองนะครับได้เลย ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม